ละครสั้นเรื่อง ปีใหม่กับหมูเด้ง จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมแล้ว หู รวดเร็วชะมัด รู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านปี 2023 มาเองนะเนี่ย ช่องเราเติบโตขึ้นอีกปีแล้วว่า ตื่นเต้นนะพี่ คืนเนี้ยตอนเที่ยงคืนก็เป็น 2025 แล้ว เฮ้ย เร็วจัง เดี๋ยวต้องรีบ เออใช่ เดี๋ยวต้องรีบไปทำอาหารอ่ะ ทำอาหารปาร์ตี้เที่ยงคืนตอนวันเนี้ย ใช่รีบกลับบ้านเร็ว ตื่นเต้นชะมัดเลย ไปไปไป นี่จำวันนั้นได้ไหมทุกคนที่เราพาหมูเด้งไปแคมป์อะ หมูเด้งโตขึ้นอีกปีแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ หมูเด้งโตขึ้นแล้ว ดูสิ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะ เดี๋ยวไปทำอาหารกันเถอะโมเดล โอเค โอเค รีบเข้าไปเร็ว มามามา เดี๋ยวต้องซื้อพลุมาจุดด้วยนะเนี่ย การทำอาหารต้องมีเด็ก เด็กๆต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะคะ เป็นจักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุด เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย อย่างนั้นละจ้ะโมเดลระวังร้อนนะ ค่ะแม่ ดีๆนะจ้าเดี๋ยวแม่ไปดูโบกับลูซี่ก่อน ชืบทอดไข่ดาว แช่ตู้เย็นก่อนนะทุกคน กว่าจะได้กินน่ะก็เที่ยงคืนเลย แล้วฉันก็ต้องเอาไปอบ เพราะฉันจะทำเค้ก ระหว่างนี้ก็มาทำวิปครีม 3 ชั่วโมงผ่านไป 11 โมงแล้ว นั่นสิ เริ่มหิวแล้วข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ นั่นสิแอบกินของที่ทำมา เรากินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ต้องกินตอนเที่ยงคืนเท่านั้น ก็จริงนะ นี่ หมูเด้ง หมูเด้งกินอะไรหรือยังอ่ะ น่าจะยังไม่ได้กินนะ โอเค เดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้เธอให้นะ ได้อ่ะนี่ นี่จ้า โอ้พี่ไปเอาถังน้ำมาให้หน่อย เดี๋ยวจะอาบน้ำหมูเด้ง โอเคได้เลย ความจริงฉันไม่ได้ยกหรอก จริงๆมันเป็นอ่างพกพา ชึบกินกินกิน พี่ช่วยกันยกหมูเด้งเข้าไปในอ่างเร็ว เราจะยกได้เหรอแค่สองคนเองนะ เอาหน้าหมูเด้งอาจจะไม่หนักขนาดนั้น ขึ้นชื่อด้วยหมูเลยนะอาจจะหนักก็ได้ ไม่รู้แหละลองยกดู วิ ยกไม่ขึ้นจริงๆด้วยอ่ะ ทำยังไงดี ต้องดันเข้าไปเหรอดันดันดัน ทำไงดีล่ะทีนี้ โอ้ยกว่าจะ ช่วยกันยกขึ้นมาได้ อาบเร็วอาบอาบอาบ จะปีใหม่ทั้งทีหมูเด้งก็ต้องสวยสะอาดไว้ก่อน นี่คุณเดี๋ยว คุณขับรถไปซื้อพลุเร็วเดี๋ยวคืนนี้ต้องจุด โอเค ไปไปไปโอ้ย เฮ้ยโดนใช้อีกแล้วเรา เฮ้ยไม่เป็นไรมีใหม่ทั้งทีอะนะ ก็ต้องรีบวิ่งขับรถมาซื้อ จะหมดไหมเนี่ยขอให้เหลือได้เถอะ มาเลทนิดหน่อยอะนะ ร้านผุก็มีแค่เจ้าเดียวที่จุดสวยจุดดีด้วย มามามา มาแล้วครับ มีพลุเหลือไหม มีอยู่ครับไม่กี่อันหยิบไปได้เลยครับ โอเคครับ เอาหมดเลยนะครับชุบชุบชุบ ขอหมดขอเหมานะครับได้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับ โอ้ไปไปไป กลับบ้าน น่าจะเย็นพอดี อุ้ยเกือบตกน้ำโอ้ย ปีใหม่จะแย่ไม่ได้นะ เราห้ามพูด คำไม่ดีออกไปนะครับทุกคน เวลาคำหยาบอะ พูดคำหยาบคายอะไรอะ ห้ามพูดนะครับ วันปีใหม่ นี่อาบน้ำหมูเด้งกันเหรอเนี่ย ใช่ค่ะอาบน้ำหมูเด้ง หูแล้วยกกันมาได้ไงอ่ะ มันหนักมากเลยนะเนี่ย พวกหนูเก่งอะค่ะ โห เดี๋ยวก็ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวขอทดลองจุดหน่อยได้ไหม ตอนเช้า เป็นไงมาดู ตอนเช้าจะจุดได้ไหมเนี่ยมาดูกัน เฮ้ยสวยมาก วิเยอะซะด้วย 500 บาทเองนะเนี่ย ล้อเล่น 50 บาท เที่ยงคืนแล้ว โห เธอแต่งชุดจัดเต็มเลยนะ แน่นอน เฮ้ย เที่ยงคืนแล้ว ไปดูพลุกันเถอะ ไปไปไป สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่ตอนแรกๆ และรวมถึงคนที่ดูคลิปเราจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุข ความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะทำอะไรก็สมปรารถนานะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 2025 แล้ว รู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน ยังจำได้อยู่เลยนะว่าเคยปีใหม่วันที่ 2024 อยู่เลย ช่วงนี้เราอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะทุกคน หูย พลุสวยมากเลยอะ จริงด้วยโมเดลดูสิ หู อันนี้อันละ 50 บาทจริงเหรอครับพ่อ จริงสิครับ เนี่ยดูสิ หู สวยเกิน เฮ้ย โป้กลัว โป้กลัว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ ไม่เป็นไรนะ เราไปกินอาหารกันเถอะ เดี๋ยวพาหมูเด้งมากินด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ปีใหม่นี้ทุกคนได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์กับ ว้าย ได้ไปเขาน์ดาวน์กับใครมาบ้าง หรือได้ไปเที่ยวที่ไหนมา สามารถเม้นบอกได้ที่คอมเมนต์นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่และ Happy New Year ค่ะ ก็อันเดียวกันนะ <laughs> Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ตือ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  ไม่มีดนตรีก็ทำเสียงเพลงเองแล้วกัน บายบายค่ะ